สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วกับ Nana in Sweden วันนี้ก็กลับมาจับกล้องอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ ไม่ได้จับมาอีกเลยจากทริปไปสต็อกโฮล์มนะคะ ก็ไม่ว่างเลยก็คือทำงานแบบยาวรวดตลอดนะคะ แล้วก็เหนื่อยมาก แล้วก็ กำลังบี้หาเงินอ่าโปะบ้านนะคะ และตอนนี้ก็โปะบ้านหลังนี้ ให้เป็นอิสรภาพจากธนาคารได้แล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ที่สวีเดนนะคะ ก็เริ่มหนาวแล้ว ตอนนี้ข้างนอกบ้าน สิบ องศา ข้างข้างในบ้าน ยี่สิบสี่ องศาจ้ะ ก็ยังใส่แขนสั้นได้ <laughs> ท้าลมหนาว <laughs> ไม่ เดี๋ยวจะมี จะใส่สูทอีกรอบหนึ่ง โอ้ย ขอโทษค่ะ เตรียมไปแล้วเรียบร้อย ก็วันนี้เข้างานเช้านะคะ หกโมงสี่สิบห้า ถึงบ่ายสี่โมงเย็น ก็ สู้ๆ เพื่ออนาคต ของเดือนนี้ ไม่ใช่สิ ต้องอนาคตของเดือนหน้า <laughs> ไม่รู้ว่าตอนนี้ที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะเมื่อเช้านี้นี่ได้คุยกับพี่สาวนะคะ เขาก็บอกว่ามันร้อน ก็เมืองไทยมันก็ต้องร้อนตลอดเนาะ มันจะมีแค่ร้อนน้อยร้อนมากแค่นั้นเองเนาะ มันก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ และตอนนี้นะคะ สวีเดนนี่เข้าหน้า Höst เต็มๆแล้ว หรือหน้าฤดูใบไม้ร่วงนะจ๊ะ เต็มๆ ก็สวยเศร้าเหงาหงอย ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าทำไมถึงหน้าฤดูใบไม้ร่วงทีไรนะคะ มันจะ รู้สึกอารมณ์นะคะ คลุมเครือ เหงา ปนเศร้า รู้สึก หมดแรงอะไรประมาณนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเป็นเพราะอะไร หลายคนเขาบอกว่าเป็นเพราะอากาศนะคะ ถึงว่าทำไมฝรั่งเขาชอบอ่า ไปอาบแดดที่เมืองไทย เขาว่าแดดเนี่ยจะช่วยทำให้คนเนี่ยอารมณ์ดีมากขึ้น แล้วก็ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณ กระดูก กระดูกไม่น่าเชื่อ เขาบอกว่ากระดูกจะแข็งแรงถ้าได้รับแดดนะคะ อันนี้ไม่ได้เขาจากไหนนะคะ เขาก็คือว่า อ่า ไปเรียนมา ที่ เรียนอนาโตมีว่างั้นเถอะของสวีเดนนะคะ เขาก็เลย เอ่อ กระดูกนี่มันอะไรยังไง บลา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  อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็ไม่ใช่แค่กระดูกอย่างเดียวแล้ว มันเป็นเนื้อเยื่อในร่างกายนั่นนู่นนี่ด้วยนะคะว่า อ่า มันเป็นยังไง แล้วก็ อันไหนที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้ ครูนะคะ เขาก็เลยบอก ครูก็เป็นหมอนั่นแหละค่ะ เขาก็เลยบอกมา ก็ถือว่าได้ความรู้มา ถึงเรียกว่าจะเรียนพยาบาลไม่จบ แต่ฉันก็ได้ความรู้นะยะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเรียนไม่จบนะคะ ลาออกก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าเรียนไม่จบ ลาออกไปก่อน ก็คือว่า มันไม่ใช่หนทางของเรา ก็โชคดีนะคะ ที่ยังหาหนทางของตัวเองเจอ ก็คือว่า ไม่ถ้าเป็นไปได้เลยนะคะก็ไม่อยากทำงานเกี่ยวกับ การดูแลผู้ป่วยเท่าไหร่เพราะว่า เราดูแล ท่านผู้สูงอายุใช่ไหมผู้ป่วยนี่ถ้าเราจะได้ดูแลเขาจริงๆอย่างเงี้ยเขาต้องเป็นอะไรที่แบบว่า ต้องป่วยหนักป่วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบบางทีเราเห็นเงี้ยจิตใจมันห่อเหี่ยวแล้วหดหู่นะคะมันไม่ใช่ว่าสนุกในการทำงานแบบว่า นะ โลดแล่นไปทุกๆวันอะไรประมาณนี้มันก็มันก็ห่อเหี่ยวมันก็ จะบอกว่าปลูกฝังไหมซึมซับดีกว่าใช้คำว่าซึมซับดีกว่ามันเห็นอย่างนี้แล้วแล้วมันก็ เหมือนเป็นความรู้ไปในตัวนะคะว่าอ๋ออย่างนี้เหรอคนเรา มนุษย์เราไม่ใช่คนดิมนุษย์เรานะคะ ว่าเกิดแก่เจ็บตายเวลาตอนแก่ก่อนตายมันจะเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนั้นนะคะบางทียังไม่ทันแก่เลยตายซะแล้วแนวนั้น ก็ชีวิตก่อนความตายเนี่ยมันก็ ตอนที่เขาป่วยเนี่ยมันก็ทุกข์ทรมานนะนะ เวลาเราเห็นมันก็ห่อเหี่ยวห่อเหี่ยวห่อเหี่ยวเข้าใจไหมหลายหลายคนนะคะที่ทำงานอย่างนี้เสร็จใช่ไหมคะแล้วก็ เปลี่ยนไปงานอื่น เพราะว่าเขาก็อยากจะแบบว่ามีชีวิต ที่กระชุ่มกระชวยบ้างอะไรประมาณนั้น แต่เรายังหาหนทางอื่นไม่ได้ <laughs> ต้องทำต่อไปนะคะ ฉะนั้น นะก็ต้องก้มหน้ารับสภาพไปก็ก็ถือว่าสนุกนะคะเป็นงานที่สนุกแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บต่างๆยารักษาโรคแล้วก็วิธีการกินยา ว่ากินเท่าไหร่ยังไง กินภายในกี่ชั่วโมงถ้าไม่กินตามชั่วโมงที่กำหนดจะเกิดอะไรขึ้น ยาตัวไหนที่สามารถละได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่สามารถตัวไหนเอ้ยแล้วก็ยาตัวไหนที่ไม่สามารถละได้อะไรประมาณนี้นะคะหมายถึงว่า ไม่จำเป็นต้องกินตรงเวลาก็ได้กินตามอาการเหรอนั่นนู่นนี่ก็สนุกดีกินยาตัวนี้ทำให้เกิดผลอะไร ตามมาอาจจะท้องผูกท้องเสีย ท้องร่วงเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนอะไรประมาณนี้มันจะเป็นเอฟเฟกต์ของยาต่างๆก็ ถือว่าได้ประสบการณ์ดีๆค่ะเตรียมพร้อม เผื่อตัวเองเป็น <laughs> เดี๋ยวไม่แช่งไม่แช่ง ไม่แช่งตัวเอง โอเคจ้าเดี๋ยวจะพาออกไปดูบรรยากาศข้างนอกนะจ๊ะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เอาละจ้ะทุกคนไป ออกไปดู วิวยามเช้า ว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้เป็นเช้าที่มีหมอกนะทุกคน เดี๋ยวเปิดรถก่อน เอากล่องข้าวน้อยแม่ฆ่าลูกเข้าไปข้างใน <laughs> ใครเคยดูบ้างกล่องข้าวน้อยแม่ฆ่าลูก หรือว่าลูกฆ่าแม่ ลูกฆ่าแม่สิ แม่ฆ่าลูกนี่คือตลกแล้ว เดี๋ยวสตาร์ทรถแป๊บหนึ่งทุกคน ยี่สิบห้าองศาพอ <laughs> เซอร์ มาจ้ะ มาดูวิวกัน เป็นไง สวยไหมคะ หมอกลงอากาศดี โอโซนนะคะ เวอร์มากทุกคน ไง ได้สูดอากาศไปพร้อมๆกัน สดชื่นไหม เนาะ โอ้ย ใครๆก็ชอบเนาะอากาศดี นี่มีเห็ดด้วยนะในสนามหญ้า คิดเปล่าเห็ดฟาง <laughs> ไม่เอานะคะ ไม่กิน ไม่กินมั่ว เราไม่กินเห็ด ป่านะคะ เพราะว่าเคยกินแล้ว แล้วมัน มีความรู้สึกกระอักกระอ่วนไม่ย่อย แล้วก็อ้วกแตกออกมาเลย หรือมีความรู้สึกเมานั่นเอง <laughs> อ้วกออกมา ก็เลยไม่กินมั่ว ตอนนี้บรรยากาศที่นี่ดีมาก ฉันชอบมาก แต่ก็ยังรู้สึกหดหู่เหงาๆ รู้สึกว่าไม่มีกระจิตกระใจแนวนั้นนะคะ ไม่รู้ใจตกไปอยู่ตรงไหน กับพระเอกซีรีส์จีนหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> โอเคค่ะทุกคน หอมปากหอมคอ ไปแล้วไปทำงานก่อน